คนสูง 180 นั่งหลังคนขับ รถหรูคันไหนนั่งสบายสุด เริ่มกันที่คันแรก Audi Q8 สังเกตครับว่าเบาะด้านหลังมีการเว้าให้สำหรับเข่าคนนั่งพื้นที่หัวเองเนี่ยเขาก็เว้าเข้าไปเพื่อไม่ให้หัวเราชนด้วย ไปต่อกันที่รถในฝันของผมเลยครับ Porsche Cayenne ไม่ต้องพูดเยอะรถในฝันก็นะอยากนั่งอ่ะจะเล็กใหญ่ก็ชอบหมดแหละ ลองดูพื้นที่ขาครับ ไปต่อกันที่ Maserati ครับ แฟนๆ รถอิตาเลียน พิมพ์ให้ผมหน่อยว่าอ่านว่าอะไร พื้นที่หัวเหลือๆ พื้นที่ขาก็เหลือเหมือนกัน อันนี้เป็นตัวพวงมาลัยซ้ายนะ เลยสังเกตว่าผมเนี่ยนั่งฝั่งซ้าย แล้วก็ไปต่อที่ BMW X7 เปิดมาก็รถครอบครัว เบาะที่หัวนุ่มมาก ที่นั่งก็เหลือๆครับ สไตล์ X7 และคันสุดท้ายครับ MercedesBenz GLS ก็ไม่ต้องพูดเยอะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรถในฝันเหมือนกัน โอ้ ดูดูความชอบ space ขาก็เหลือ space หัวก็เหลือครับ งั้นทุกคนช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อยครับว่าคันไหนดูเหมาะกับผมมากที่สุด